ใช้เนื้อหาสรุปล้างไปเรื่อยมันก็บรรเทาลงได้เช่นเดียวกัน เพราะเนื้อหาเป็นเนื้อหาดับละดับทุกข์อยู่แล้วเนี่ย
บรรเทาเวทนาแต่หมายถึงว่าสรรพสัตว์เหล่านั้นก็ยังต้องรับกรรมปกติใช่ไหม
จบแล้ว คือการโปรดเราต้องโปรดไปเรื่อยๆ เวลาได้สรุปสัจธรรมให้กับ ทุกอย่างเราต้องสรุปเรื่อยๆมันก็ล้างช่วยกันล้างช่วยกันล้างช่วยกันหมดช่วยกันหมดช่วยกันไปเรื่อยๆอนุสติขึ้นเรื่อยๆนะ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้หรือไม่ไหม้
นุสติและขอขมากรรมไปแต่หากพวกเขายังไม่สามารถที่จะรับรู้ในเนื้อหาหรืออะไรได้ก็ สรุปได้
คือเนื้อหาเนี่ยเวลาเราสรุปนุสติไปเนี่ยมันจะซึมเข้าไปในจิตใจของสรรพสัตว์ อนุภาพมันมีขนาดนั้นมันจะ ล้างเข้าไปเอง ล้างเข้าไปเองล้างเข้าไปเองแต่เราจะไม่เห็นนะว่าเขาจะหมดอะไรไปอะไรหมดไม่หมดอะไรเราจะไม่ไปรับรู้ในสิ่งนั้น เพราะมันถ้าไปใช้ตัวรับรู้มันก็หยาบเกินไป เราต้องโบสถ์ใช้เนื้อหานิพพานซึ่งมันไม่เกี่ยวกับตัวรู้ไม่รู้ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง มันไม่เกี่ยวกับตัวรู้ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราใช้เนื้อหานิพพานล้างสังสารวัฏเนี่ยมันไม่ต้องไปเช็คเลยว่ามันจะมีผลยังไง สรรพสัตว์แต่มีผล ที่เราล้างไปเอง
แล้วมันจะล้างเวทนาทั้งข้างนอกและข้างในตัวเราด้วยใช่ไหม
ใช่มันจะล้างไปด้วยกันทั้งหมดทุกรูปแบบเพราะเวทนาเป็นเพียงแค่ผล ของการใช้จิต ใช้จึงใช้ตั้งใช้ตัวตั้ง ใช้ตบะฌานญาณ ตัวใช้เนี่ยมันทำให้เกิดเวทนาทุกรูปแบบ ถ้าตัวใช้ไม่นุสติล้างตัวใช้เองไปด้วยดีๆ มันจะรับเวทนามันจะแบกเวทนา เวทนามันก็นัตตามันก็ผ่านมาผ่านไปแต่ว่าการที่มันแบกมันทนมันรำคาญตัวมันเอง มันแค่รำคาญตัวมัน ตัวยาก ดังนั้นเราก็นุสติล้างไปด้วยดีๆ ทิ้งตัวทิ้งเองสละตัวสละเอง สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับทิ้งไม่ทิ้งสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับสละไม่สละนิพพานสรุปดีๆสังสารวัฏ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับสละไม่สละสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับทิ้งหรือไม่ทิ้ง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละหรือไม่ละนิพพานสรุปดีๆสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับพ้นหรือไม่พ้น จะได้ล้างไอ้ระบบอุปทานทิฏฐิมานะทิฏฐิไปทุกอย่าง สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในเกี่ยวในไม่เกี่ยว นุสติล้างเรื่อยๆนิพพานสรุปนั่นเองนิพพานสรุปสังสารวัฏหรือเรียกว่านิพพานล้างสังสารวัฏนั่นเอง นิพพานสรุปดีๆ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหมดแล้วไม่หมด วิบาก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหมดแล้วไม่หมด จะได้ไม่หมดแต่เอาตัวรู้เอาทิฏฐิไปจับตรงที่มันมีมันไม่มีมันหมดมันไม่หมด ทีนี้มันเป็นการล้างโมหะทิฏฐิ ล้างโมหะในญาณทัศนะ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับมีไม่มีสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหมดมันหมดไม่หมด นิพพานสรุปดีๆ สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในเกี่ยวนะไม่เกี่ยวนิพพานสรุปดี สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับใช่หรือไม่ใช่อะไร นิพพานสรุปดี มันจะล้างตัวเอาให้ ตัวเอาก็คืออุปทานนั่นแหละโมหะทานที่มันเคยเกาะ ธาตุเกาะขันธ์เกาะตัวอุปโลกเกาะการอุปโลกเกาะการสมมุติ เกาะการสมมุติจิตเกาะการใช้จิต เกาะสภาวะเกาะการใช้สภาวะ จะได้ล้างตัวเกาะให้ สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในเกี่ยวนะไม่เกี่ยวทุกอย่างทุกอย่าง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับว่างหรือไม่ว่าง แม้กระทั่งสิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งนิพพานหรือไม่นิพพาน มันจึงจะเป็นเนื้อหานิพพานสรุปจริงๆมันไม่ใช่นิพพานแบบรู้สึกว่านิพพานคิดว่านิพพานแล้วความเห็นว่านิพพานทิฏฐิว่านิพพานญาณทัศนะว่านิพพานมันไม่ใช่ ทุกอย่างมันไม่มีความหมาย นิพพานก็ไม่มีความหมายแม้กระทั่งนิพพานเอง แต่นั้นมันเป็นการสรุปล้างโมหะทิฏฐิ สมุทัยทิฏฐิ สมุทัยในญาณทัศนะนะ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งนิพพานเลยไม่นิพพาน มันจะได้ล้างตัวหลงตั้งเอา นิพพาน ตัวตั้งเอานิพพานมันก็เหมือนกับตั้งเอาในสิ่งที่ไม่ใช่การเอาแต่ในตัวตั้งเอามันจะสร้างเวทนาขึ้นเรื่อยๆเป็นสมุทัยในตัวตั้งเอาแต่นั้นเราก็แค่สรุปล้างตัวตั้งเอาไป สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับนิพพานหรือไม่นิพพาน สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง นุสติเหล่านี้ ขึ้นเรื่อยๆมันจะล้างให้เลยล้างทั้งเหตุล้างทั้งผลให้ เหตุก็คือสมุทัยผลก็ผลของสมุทัยผลของสมุทัยก็ทั้งนิวรณ์ทั้งเวทนามันเป็นผลของสมุทัย ตัวสมุทัยเองก็ตั้งเอาตั้งนั่นแหละลักษณะเอาลักษณะตั้งเอาตั้งต้องเอาต้อง มันเอาซ้อนไง เอาซ้อนเอาเอาซ้อนเอาซ้อนเอาซ้อนตั้งเอาตั้งต้องเอาต้อง ดูเอารู้รู้เอารู้เห็นเอาเห็น คิดเอาคิดนึกเอานึกที่มันเอาซ้อนน่ะมันเป็นสมุทัยทั้งหมด เรียกว่าโมหะตัณหาอุปทานมันซ้อนนั่นเอง เรียกว่าเอาซ้อน แล้วก็สรุปล้างตัวเหตุมันเป็นเหตุเป็นสมุทัยตัวเอาเนี่ย ผลที่ตามมามันก็เป็นเวทนาเป็นนิวรณ์ นี่ก็คือล้างทั้งผลล้างตัวเหตุล้างตัวเหตุแล้วล้างทั้งผลที่เวลาอนุสติสรุป สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาหรือไม่เอา สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับสละหรือไม่สละ แล้วมันจะสละจริง ปกติมันก็ใช้ทิฏฐิไปละกันใช้ทิฏฐิไปสละกัน ใช้ทิฏฐิไปปล่อยไปวางใช้ทิฏฐิไปอ่ะ สิ่งมันก็เลยต้องสลาย ตัวทิฏฐิเอง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเอง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง สิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง ไม่เอาตัวไม่เอาเอง ก็จะไปล้างตัวเอาให้ทั้งหมดเลย สมุทัยทั้งนั้นตัวตั้งเอา ตั้งเอาตั้ง ถ้าตั้งเอาสรรพสิ่งมันก็อีกแบบหนึ่งมันก็ยาวไปเรื่อยๆแต่ตัวตั้งเอาตั้งนั่นแหละมันเป็นตัวต้นเหตุ มันก็ต้องล้างไปเลยไม่เอาตัวไม่เอาเองทุกอย่างคือไม่เอาตัวไม่เอาเอง ทุกอย่างคือสละตัวสละเอง ยุติสมุทัยส่วนความไม่มีขอบเขตเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับเอาหรือไม่เอา สุญญตามหานิพพานมหาสุญญตานิพพานโปรดสังสารวัฏล้างสังวัฏไปเรื่อยๆมันจะไม่ใช่อะไรในเกี่ยวในไม่เกี่ยวมันจะไม่เกี่ยวกับเอาหรือไม่เอา มันจะไม่เกี่ยวกับว่างหรือไม่ว่าง คือมันคือความไม่มีขอบเขตล้วนๆเลย ไม่มีเงื่อนไขในเรื่องของติดหรือหลุดมันไม่เกี่ยวกับติดไม่เกี่ยวกับหลุด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหลุดหรือไม่หลุดสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับติดหรือไม่ติด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดหรือไม่ยึด สรุปล้างเข้าไปเรื่อยๆนุสติล้างกันเรื่อยๆ
เราใช้การสรุปได้อย่างเดียวใช่ไหม
อย่างเดียวเท่านั้นเอง ดำริเนี้ยดำริสรุปเนี้ยมันจะเป็นดำริที่ จบให้เลย ล้างให้เลย
แม้ข้างในมันจะรู้สึกว่าอยากจะดิ้นออกจากเวทนา
ถูกแล้วก็นุสติเรื่อยๆใช้แค่ดำริสรุปไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะล้างไอ้ตัวดิ้นออกให้เอง ตัวดิ้นออกมันตัวซ้ำเติมนะ มันเป็นตัวซ้ำเติมตัวดิ้นออก สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในเกี่ยวเนี่ยไม่เกี่ยว สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในพ้นหรือในไม่พ้น สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับพ้นหรือไม่พ้น มันจะล้างตัวดิ้นรนให้ ตัวดิ้นรนเข้าตัวดิ้นรนออกเป็นภาวะตัณหา มันเป็นสมุทัยชนิดหนึ่ง มันกลายเป็นตัวเหตุเองตัวดิ้นรน ดิ้นรนติดดิ้นรนหลุดมันกลายเป็นตัวเหตุเองในตัวดิ้นรน ตัวคอยติดตัวคอยหลุดมันก็เป็นตัวเหตุเองในตัวคอยติดคอยหลุด มันเป็นสมุทัยไปซะเอง ดังนั้นต้องไม่เกี่ยวกับของพวกนี้ไปเลยต้องไม่เกี่ยวกับทิฏฐิพวกนี้ไปเลย มันต้องไม่เกี่ยวกับทิฏฐิพวกนี้ไปเลย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับมีขอบเขตหรือไม่มีขอบเขต อย่าให้มันเกิดการเลือกเอาเด็ดขาดเลยไม่ว่าจะไม่มีขอบเขตไม่ว่าจะว่างไม่ว่าจะหลุดพ้นไม่ว่าจะนิพพานอย่าให้มันเกิดการเลือกเอาเด็ดขาด เพราะตัวเลือกเอามันจะเป็นตัวสมุทัยไปซะเอง มันเป็นถ้ามันมีคตินิยมเหล่านี้มาในเรื่องเหล่านี้มา ในความหมายเหล่านี้มาเราต้องล้างตัวคตินิยมเลย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับตั้งไม่ตั้งนะสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับต้องหรือไม่ต้องล้างคตินิยมไปเลย คตินิยมทั้งหลายมันเป็นทุกขติทั้งหมด มันเป็นทุกขติในคติเองมันเป็นทุกข์ในตัวคติเอง แม้แต่ความพยายามจะพ้นจากเวทนามันก็กลายเป็นคตินิยมอีกอย่างนึง พ้นทุกข์เราก็ล้างไปเลย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้น สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในเกี่ยวในไม่เกี่ยว ก็พร้อมกันเลยทุกอย่าง มันจะได้เป็นการสรุปล้างพร้อมกันมันไม่ใช่สรุปเอาสรุป แล้วมันจะไม่มีสมุทัยซ่อนอยู่ไม่มีสมุทัยหมกเม็ด พร้อมกันเลย สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในเกี่ยวในไม่เกี่ยว สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับใช่หรือไม่ใช่อะไร พร้อมกันเลย มันจะยุติ ตัวยุติให้เลย มันจะยุติสมุทัยซ้อนไปเองทุกอย่างมันจะยุติสมุทัยซ้อนไปเองตามที่นุสติ ล้างไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะไม่เป็นสมุทัยซ้อนไปเอง ไปยุ่งกับสัตว์นรกมากเกินไปมันก็ไปรับเวทนาเยอะ ไปยุ่งกับกรรมของสรรพสัตว์มากเกินไป เพราะระบบนรกระบบสวรรค์ระบบภพภูมิมันเป็นระบบของผลแห่งกรรม เป็นผลนะแห่งกรรม แต่นั้นผลแห่งกรรมที่มันกำลังให้ผลเราไม่ต้องไปซ้ำเติมซ้อนเข้าไปอีก ไอ้เงื่อนไขกลไกแห่งการซ้อน กรรมของสรรพสัตว์ตรงนี้มันยังตัดกันไม่ขาด มันยังสลายกลไกเหล่านี้กันไม่ได้ ปกติสรรพสัตว์ทั้งหลายมันก็รับกรรมมันเองอยู่แล้ว ความร้อนมันแผดเผาตัวมันเองในจิตในใจมันเองอยู่แล้ว พอมันเกิดระบบตัวนี้ขึ้นมาไอ้ระบบตัวนี้ การลงโทษลงทัณฑ์เนี่ย มันเกิดกรรมซ้อนกฎแห่งกรรมเข้าไปอีกชั้นหนึ่งจังหวะสอง ตรงนี้ก็มันก็เกิดขึ้นจากการกำหนดกฎเกณฑ์กลไกขึ้นมาในสังสารวัฏนี่เอง รู้ไหม ที่มันเกิด การลงโทษลงทัณฑ์อะไรขึ้นมาเนี่ย มันเกิดจากกรรมที่ตั้งกฎขึ้นมาในภพภูมิทั้งหลายมันตั้งกฎขึ้นมาตั้งกฎขึ้นมามันกลายเป็นกรรมซ้อนกฎแห่งกรรมอีกที ตัวนี้มันก็เลยกลายว่าเป็นยุ่งกับกรรมของสรรพสัตว์โดยที่ไม่ควรจะไปยุ่ง เรื่องกรรมน่ะมันกฎแห่งกรรมมันให้ผลตัวมันเองอยู่แล้ว เวลาเขาสร้างกรรมแล้วต้องไปเกิดเป็นเดรัจฉานไม่มีใครบังคับมันไปเป็นมันไปเป็นเองเลย มันสร้างกรรมแล้วมันได้ไปเกิดเป็นเปรตไม่มีใครบังคับมันไปเป็น แต่กฎแห่งกรรมมันดานให้เป็นไปเองเห็นไหม เห็นไหม แล้วก็ทรมานอยู่ในความเป็นเปรตนั่นเองโดยสภาพแล้วมันยังมีกฎที่สร้างขึ้นมาซ้อนกฎแห่งกรรมอีกก็คือกฎของสังสารวัฏที่พากันกำหนดขึ้นตัวนี้มันก็เลยกลายเป็นกลไกของเจ้าหน้าที่ตามมา มันสร้างมันก็เลยเกิดกลไกของกรรมในรูปแบบของเจ้าหน้าที่ตามมา ต้องไปทำหน้าที่กันแบบนั้นซึ่งตัวนี้มันเป็นหน้าที่ที่เป็นส่วนเกิน ของสังสารวัฏเลยรู้ไหมไม่ว่านรกหรือไม่ว่าสวรรค์ มันเป็นหน้าที่ที่เป็นส่วนเกินของสังสารวัฏเลย
จริงๆไม่จำเป็นต้องมี
จริงๆไม่ต้องมีกฎเกณฑ์เลยมันไม่ต้องมีกติกาอะไรเลยเพราะ
ก็ต้องมีคนเฝ้าคนคุมมันก็ต้องมี
จริงๆมันไม่ต้องมีอ่ะ คือการสอนก็คือการคายช่วยหลุดช่วยเนี่ยมันเป็นหน้าที่โดยตรงของโพธิสัตว์ โพธิจิตทั้งหลาย ของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลาย
แล้วดวงจิตที่หยาบกระด้างเนี่ยมันจะไปสำมะเลเทเมามันจะไป อะไรก็ต้องปล่อยเลย
อันนี้ก็ต้องปล่อยเลย พอปล่อยแล้วก็จะมีการสอนกันไปมีการปรามกันไปสอนกันไปไอ้สิ่งที่มันเป็นแบบอย่างที่ดีมันก็เป็นแบบอย่างให้อยู่แล้ว ส่วนไอ้นั่นมันเป็นถ้าสร้างกรรมสร้างเวรอะไรขึ้นมามันก็ทุกข์ตัวมันเองทุกข์ตัวมันเองทุกข์เผาทุกข์เผาในตัวมันเองอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว ไอ้แบบอย่างที่ดีก็มีเอาไว้เป็นแบบอย่างที่ดีไปอย่างนั้นอยู่แล้ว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 แล้ว ไอ้ที่ไม่ยึดไม่ติดมันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนล้างความยึดติดให้กับโลกสังสารวัฏอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
มันก็เหมือนมนุษย์โลกถ้ามันมีความหยาบกระด้างแล้วไปเที่ยวเบียดเบียนคนอื่นมันก็เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมัน
คือจริงๆไม่ต้องไปทำอะไร คือกฎแห่งกรรมมันเคยเบียดเบียนกันมาก็ต้องถูกเบียดเบียนกันไป เขากำลังใช้กรรมกันต้องมองให้ทะลุกฎแห่งกรรม มันกำลังใช้กันเนี่ย
แล้วการเป็นอยู่ในสังสารวัฏมันจะไม่วุ่นวายมันจะไม่
คือจริงๆแล้วที่มันวุ่นวายเนี่ย มันก็วุ่นวายก็เพราะว่าสมุทัยของสรรพสัตว์แล้วก็สร้างสมุทัยซ้อนสมุทัยสรรพสัตว์อีกทีหนึ่งก็คือกฎเกณฑ์ มันวุ่นวายอยู่แล้วไงด้วยความหลง แต่พอไปสร้างกฎเกณฑ์ซ้อนเข้าไปในความวุ่นวายมันก็เหมือนกับตัววุ่นวายตัวที่สองซ้อนเข้าไป จังหวะสองจังหวะสาม แล้วก็ตาตึงกันอยู่เช่นนั้นตาตึงก็ช่วยกันช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ จริงๆไม่ได้ช่วยอะไรกันเลยกฎเกณฑ์กติกาเนี่ยมันมีแต่ซ้ำเติมตาตึงกันไปแต่จริงๆไม่ได้ช่วยอะไรเลย จะช่วยได้ก็ต้องวิถีพุทธวิถีโพธิสัตว์วิถีอรหันต์เท่านั้น
มันก็ช่วยระงับความวุ่นวายได้ชั่วขณะ
มันเหมือนก็ไปช่วยเบรกช่วยอะไรแต่จริงๆมันไม่ได้ช่วยจริงเพราะมันจะก่อเกิดเวทนาซ้ำซ้อนขึ้นมา ในรูปแบบนั้นๆในรูปแบบนั้นๆมันช่วยไม่ได้จริง นี่พอไปสร้างกฎขึ้นมาเรื่อยมันก็เลย กฎนี้มันก็เลยบันดาลให้เกิดการใช้กรรมในการ คุมกฎ กรรมตัวนี้มันก็เลยบันดาลให้เกิด การคุมกฎขึ้นมาไปใช้กรรมในรูปแบบของการต้องไปคุมกฎต้องไปรักษากฎต้องไปใช้กฎ มันเป็นวิบากชนิดหนึ่งของการสร้างกฎก็ต้องไปคุมกฎต้องไปรักษากฎ เห็นไหม เห็นไหมจะเห็นได้ว่ามันตัวมันเองมันก็เป็นกรรมในตัวมันเองการสร้างกฎขึ้นมามันก็เป็นกรรมในตัวสร้างกฎเองแล้วมันก็บันดาลให้เป็นวิบากต้องไปคุมกฎต้องไปสร้างกฎวนเวียนอยู่งั้นน่ะในสังสารวัฏเนี่ยวนเวียนก็อยู่อย่างนั้นน่ะ จากการหลงสร้างกฎก็ต้องไปใช้วิบากในการได้ไปคุมกฎสร้างกฎคุมกฎอย่างนั้นวนเวียนอยู่อย่างนั้นคือสร้างกรรมตัวไหนก็ต้องไปเป็นวิบากวนเวียนเป็นวิบากกรรมลักษณะเช่นนั้นไปเรื่อยๆในสังสารวัฏเอางี้ดีกว่า เห็นไหม ดังนั้นมันไม่ได้ช่วยกันจริงทุกอย่างแล้วมันมีแล้วมีอะไรที่มันช่วยได้จริงล่ะก็ต้อง เนื้อหาตรัสรู้แห่งพุทธองค์ สะท้อนให้มันตรงต่อความไม่ยึดติด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเอง ต้องพูดกันเรื่อยๆกล่าวกันเรื่อยๆสิ่งที่มันไม่ใช่มันก็ทั้งตัวไม่ใช่เองต้องพูดกันเรื่อยๆกล่าวกันเรื่อยๆให้มันตรงต่อเนื้อหาตรัสรู้ของท่านแล้วมันจะตัดให้เองไอ้โมหะตัณหาอุปทานของสรรพสัตว์ มันจะถูกตัดไปกันเอง เพียงแต่เรากล่าวไม่ตรงเนื้อหาตรัสรู้ของท่านมันก็เลยกลายเป็นตอกย้ำซ้ำเติมไปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรื่องนั้นเรื่องนี้ความเห็นความหมายตอกย้ำกันไปเรื่อย เราต้องสะท้อนให้มันตรงต่อเนื้อหาการตรัสรู้ช่วยกันเรื่อยๆนั่นเอง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับพ้นหรือไม่พ้น สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดหรือไม่ยึดอย่างนี้เป็นต้น คือสะท้อนให้มันตรงต่อนิพพานเลยนิพพานสรุปเลย ไม่ใช่ไปต้องไปทำตัวทำใจแบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่เลยไม่ใช่อย่างลักษณะเช่นนั้นเลย ไอ้แบบนั้นมันจะเป็นเนื้อหาสมุทัยสร้างตัวสร้างตนอยู่ เราแต่ละภพละภูมิตั้งแต่พรหมโลกจนถึงอเวจีมหานรกเมื่อคุณขยันสร้างกฎขึ้นมาคุณก็ต้องใช้วิบากในเรื่องของกฎนั้นที่สร้างขึ้น คุณก็ต้องไปวนเวียนติดกับกฎเกณฑ์กติกาไปเรื่อยต่อกันต่อกลับต่อกันต่อกลับต่อกันต่อกลับต่อพุทธันดรไปเรื่อยๆเลย ไปเรื่อยเลย ประมาณนี้ มันเป็นวิบากนะ ของเจ้าหน้าที่สวรรค์ของเจ้าหน้าที่นรกเนี่ยมันเป็นวิบากของทุกคน ของทุกท่านทุกองค์ ที่เคยหลงสร้างกฎมา เคยหลงใช้กฎมาเคยหลงอุปโลกกฎมาซึ่งมันเป็นการสร้างกรรมในเรื่องของกฎ และในสุดก็ต้องมาเป็นวิบากวนเวียนเป็นเจ้าหน้าที่ของมนุษย์อมนุษย์มาเรื่อยเป็นเจ้าหน้าที่ของนรกสวรรค์กันมาเรื่อยเป็นเจ้าหน้าที่ของพระพรหมกันมาเรื่อยมาเรื่อยมันเป็นวิบากมาเรื่อยๆเลย จากเหตุที่เริ่มขึ้น มันกลายเป็นกรรมซ้อนกฎแห่งกรรมอีกชั้นหนึ่ง กฎแห่งกรรมก็มีอยู่แล้วมันทำไงมันก็ให้ผลอยู่แล้วในสิ่งที่กระทำแม้ผู้สร้างกฎขึ้นมาก็เหมือนกันก็ต้องได้รับผลของการสร้างกฎนั้นก็ต้องเป็นวิบากวนเวียนไปคุมกฎอยู่นั่น แล้วก็กดดันอยู่นั่นกดดันอยู่นั่นไม่มีอะไรเลยกฎก็กดดัน มันไม่ได้หลุดพ้นช่วยกันจริง จะบอกว่ามันไม่มีแนวทางอื่นอีกแล้วมันก็เลยต้องเป็นแบบนั้น ก็ต้อง สัจธรรมของพุทธองค์ดีๆ เนื้อหาตรัสรู้มีมาทุกพุทธันดร ต้องเอามาใช้สรุปสังสารวัฏกันดีๆ เอามาใช้ตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏกันดีๆ ไม่ใช่มันไม่มีวิธีอื่นก็เลยหาวิธีเช่นนั้นคือถ้ามันไม่มีวิธีไหนที่ดีไปกว่าอะไรก็ไม่ต้องใช้วิธีไหนเลย อย่ายุ่ง อย่ามัวแต่อะไรกับอะไร แล้วสิ่งนั้นน่ะไอ้ที่ไม่อะไรกับอะไรมันจะกลับกลายเป็นคลายช่วยทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณในสังสารวัฏนี้ไปด้วยกันเอง อนุภาพเขาอ่ะ มันเพราะมันไม่ใช่สมุทัย มันไม่ใช่ตัวเหตุแห่งทุกข์ แต่ถ้าอะไรกับอะไรเยอะมันเหมือนกับเป็นเหตุแห่งทุกข์ไปซะเองมันก็จะทุกข์ถึงสังสารวัฏทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกัน มันต้องปรับรูปแบบใหม่ การปลดในสังสารวัฏนี้ก็ต้องให้มันหมดนรกหมดสวรรค์ หมดรูปแบบนรกหมดรูปแบบสวรรค์ มันเหมือนว่ากรรมที่บุคคลทั้งหลายสร้างธรรมสรรพสัตว์ทั้งหลายสร้างธรรมมันเป็นนรกเป็นสวรรค์ในตัวมันเองอยู่แล้ว แต่มันไม่ใช่สิ่งที่จะไปส่งเสริมให้เป็นนรกเป็นสวรรค์ เราต้องตรัสรู้ช่วยกันเลย ยุติช่วยกันไปเลย ทุกอย่างก็ไหม้กับไหม้ไปด้วยกันทุกอย่างก็ไหม้มันก็ทั้งไหม้เองไปด้วยกัน ต้องใช้เนื้อหาตรัสรู้สรุปช่วยสังสารวัฏกันเรื่อยๆอย่าส่งเสริมนรกสวรรค์ อย่าส่งเสริมให้มันมีรูปแบบของนรกสวรรค์ขึ้น แล้วสังสารวัฏกับภูมิเนี่ยมันจะโดยเนื้อหานิพพานสรุปเหมือนกันทั้งหมดจะไม่เป็นภพเป็นภูมิ สิ่งที่ต้องล้างก็คือทั้งนรกทั้งสวรรค์นะต้องล้าง ไอ้รูปแบบเหล่านี้มันไม่ควรจะมี มันไม่ควรจะมีเลย ใช้นิพพานสรุปสังสารวัฏกันไปเลย ทุกอย่าง ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองทุกอย่างก็คือไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปด้วยกัน ทุกอย่างก็ไม่ตัวไม่เองไปด้วยกันทุกอย่างก็สละตัวสละเองไปด้วยกัน